ติบข้าว
ติบข้าวสุดเดชะ
ใด เออ
เอา
ไปได้ติบข้าว
เอาขึ้นทางนี้ จุ่มนี้ นี่ อันนี้น่ะ
เออ ไว้กี่แก้วน่ะ
ไม้จี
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 เสื้อผ้าเป็นนะครับ
แล้วก็ต้องใส่
มันพอบอกอยู่
สวัสดีค่ะ มาทำบุญที่วัดด้วยกันนะคะ วัดบ้านกกตูม
มามื้อเรียนได้อยู่เท่านี้บ่
เฮ้ย เห็นมา
แมวเลยจ้ะ
ตลอด
เดี๋ยวนะ เคยอยู่นี่ก็อยู่ ไม่ได้ขึ้นจันทร์ถึงน้ำเปล่าจะคือกันจริง เอาขึ้นจันทร์ถึงจันทร์ถึง
เคยอยู่นี่ เคยอยู่นี่ ไปนั่นด้วยยาย ก็เห็นมาแล้ว มาแล้วมันอยู่นี่
อยู่ฝั่งนู้น
ถง ถง ถง
หนาวแล้ว นก
หนาวแล้ว นกพาแล้ว เออ
นกพะวงพะวง
นก เห็นนกแล้วลมเจ๊ มันไม่เห็น เย็นนกตา
แต่ยังไม่ทันได้แล้ว
นกเลยแหละ นกพาเลย
อ่ะ มันอุ่นแน่เลย
น่าจะโตนก
นี่ก็อุ่นย้อนอยู่
ได้
นะ เราเลยต้องมาถาม
ประกาศเรื่องนี้
ไม่ได้ยินคัก มันมีจัก
สาธุ อิมัสมิง พระธรรมเขตเต อิมานิ ทิฏฐานิ สัสสุตา พยาชนานิ สัพพกานิ สัตตัมพลานิ อินิกาลุนี สุขุนทศ สัตตามรณานิ สัพพโภชนะ อาหารานิ คิลานะ เภสัชชานิ พุทธะ ธัมมะ สังฆะ สังฆสะ นิยาเทมะ สาธุไปยินประเคนไปเลย เอาไปเลยท่านที่เขาเอาไปเลย ประเคนคุณได้เข้าลงรับอยู่ไปนำมาบานละ เอานี้ไปนับประตูเดี๋ยวไปเลยละ
อารมณ์ไม่เป็นนั่นแหละประตูเอ้ย
เอาละ
อารมณ์ไม่เป็นเลย
เอารู้มันหนาว
มันอุ่นดี
หนาวก็นบเลยแล้ว เราไม่เอาท่านหนาวใหญ่ สองถือ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา